กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมการ์ตูนแคท เพิ่งไปเห็นมาว่าในคลิปที่ สอนวาด Among Us ผมไปเห็นมาว่ามีคอมเมนต์ของคุณมาสทีวี บอกว่าสอนวิธีโหลดฉากเขียว ผมเพิ่งไปเห็นขอโทษด้วย โอเค วิธีก็ พิมพ์ใน YouTube ว่า แจก ฉากเขียว แล้วก็ กดหาเลย นี่หรือไม่ก็หาแบบ อันไหนก็ได้ อันสั้นๆก็ได้ อย่างเช่นฉากเขียวนี้
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
กดตรงไปตรงแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์ เลย โอเค แล้วก็ไปที่พอพอเลย แล้วก็ไปที่ Chrome พิมพ์ว่าดาวโหลดวิดีโอ เห็นว่าดาวน์โหลดวิดีโอนี่ ได้มาแล้วก็กดตรงนี้อันแรกเลย เน็ตผมมันจะช้านิดหนึ่ง นี่กดค้าง เอ้ย ไม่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  กดค้างแล้วกดวาง กดตรงนี้เลย นี่กดตรงนี้ มันก็จะขึ้น รูปไว้ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลด อันนี้มันจะ ขึ้นอันนี้แค่กดออก ให้มันมาอยู่ที่หน้าโครม กดดาวน์โหลดจนกว่ามันจะขึ้นดาวน์โหลดอะ นี่
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ
มันจะเป็นแบบนี้
คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับและควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
แล้วมันยังไม่ ยอมให้ดาวน์โหลดอีก ดาวน์โหลด นี่กดรายละเอียด ลองดาวน์โหลด นี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลองกดเปิดดู มันจะเป็นวิดีโอ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ
นี่
คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้
และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
ขั้นที่สองคือจะต้อง มีวิดีโออันแรกก่อน เออ จะต้องมีแอป KineMaster ด้วยนี่ แอปนี้ KineMaster ไปซื้อมา เออไม่ใช่ดิ ไปโหลดมา แล้วต่อไปคือต้องมี และจะต้องดูด้วยนะ คือเอายาวหรือสั้นก็ได้ แบบนี้ อย่างเช่นจะถ่ายวิดีโอสักสามสามวินาที เออไม่ใช่เก้าวิเก้าวิ